สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ สิบห้า ประจำเช้าวันพุธที่ สิบเก้า ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็แพ้ให้กับเพรสตันนอร์ทเอนด์ไป ศูนย์หนึ่ง นอริชซิตี้ก็แพ้ลูตันทาวน์ไป ศูนย์หนึ่ง สวอนซีเฉือนเอาชนะเรดดิ้งไป สามสอง แบล็คเบิร์นเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ สโต๊กแพ้ให้กับโรเตอร์แฮม ศูนย์หนึ่ง เวสต์บรอมก็แพ้ให้กับบริสตอลซิตี้ไป ศูนย์สอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นแบล็คเบิร์นเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองกับสามเป็นเบอร์ลี่กับเชฟยูมีทีมละ ยี่สิบห้า อันดับสี่ถึงอันดับที่เจ็ดครับมีลูตันทาวน์ นอริชซิตี้ ควีนส์ปาร์ค แล้วก็สวอนซีเก็บไปทีมละ ยี่สิบสี่ คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางเนี่ยอันดับ ยี่สิบสอง เป็นมิดเดิลสโบรมี สิบสาม อันดับที่ ยี่สิบสาม ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มี สิบเอ็ด แล้วก็บ๊วยเป็นโคเวนทรีซิตี้ที่มี สิบ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นออสการ์เอสตูปิยานกับจอร์จซาเจนที่ซัดไปคนละแปดประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ แบล็กพูลพบฮัลซิตี้ โคเวนทรีเจอกับเชฟยู ควีนส์ปาร์คพบคาร์ดิฟซิตี้ วีแกนเจอมิดเดิลสโบรแล้วก็มิลวอลเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด